สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ยิปซีบายไซนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องความรักประจำเดือนเมษายนให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เดี๋ยวจะดูให้สำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่โดยคนโสดจะแยกออกเป็นโสดสนิทโสดแบบยังไม่ได้คิดมีใครนะคะ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือโสดแบบมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว มีคนที่เราชอบอยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่ก็จะแยกเป็นคนมีคู่แบบคุยกันอยู่แต่ยังไม่ได้ระบุสถานะกับคนมีคู่ที่คบกันแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนโสดที่โสดสนิทตอนนี้ยังไม่คิดมีใครนะคะ ไพ่ใบแรกของเราเป็นไพ่สี่เหรียญตามด้วยสามเหรียญ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเก็บเงินเก็บทองการทำมาหากินการสร้างอนาคตอะไรอย่างนี้ให้กับตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ ยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องรักๆใคร่ๆเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความรักอะเราก็คิดเราก็หวังเราก็ฝันว่าจะได้อะไรที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าไม่รู้ทำไมทำไม ที่ผ่านมาค่ะ พอเวลาเราไปชอบใครเขามักจะเป็นคนที่มีเจ้าของทำให้มันเกิดความรู้สึกแบบเซ็งและเบื่อแล้วที่จะแบบไปชอบแล้วไม่สมหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคนที่โสดอยู่ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหาเราอะค่ะ เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ของการที่จะได้ออกไปพบปะสังสรรค์ หรือว่ามีการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ไพ่สามถ้วยมันแสดงออกถึงงานเลี้ยงงานสังสรรค์ การได้พบเจอเพื่อน การได้พบเจอคนรู้จักหรือว่าคนอื่นๆ แล้วได้สานสัมพันธ์ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ได้เรียนรู้ศึกษา อ่า เป็นลักษณะของการแบบ ได้รู้จักได้ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายมันจบด้วยเดวิลคราวนี้คืออยากให้ระมัดระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาบางทีเขา มาด้วยความร้อนนะคะ อาจจะเพิ่งมีปัญหากับคนเก่าที่คุยอยู่ หรือว่า อ่า มีคนที่คุยอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เหมือน อยากจะลองคุยกับคนใหม่ เป็นอารมณ์แบบ คือคนเก่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นอารมณ์ของความเจ้าชู้อะไรแบบนี้ค่ะ อืม หลอกล่อให้เราแบบเข้าไปติดกับอะไรอย่างนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ก็มี มีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะได้พบเจอกับคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่โอเคสำหรับเรา ซึ่งจริงๆชาวลัคนาราศีมีน เราเป็นคนที่เรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนรักอิสระเสรีปล่อยตัวเอง ไม่ ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยจะต้องขวนขวายหาความรัก แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้น คือเป็นคนที่เรื่อยๆได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบความใฝ่ฝันอยู่ในใจของเราอ่ะ มันก็มีแบบความภาพฝันอันสวยงามในความรักอะไรแบบนี้อยู่ อยากจะได้ความรักที่มั่นคง อยากจะได้ความรักที่แบบยั่งยืนยาวนาน ไม่อยากที่จะเปลี่ยนคู่บ่อยหรือว่าแบบเออคบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการคนรักหรือว่าความรักที่มั่นคงพอสมควรไม่ว่าจะในแง่ของฐานะหรือว่าหน้าที่การงานหรือว่าอ่าความรู้สึกทางใจที่มีให้กันจะไม่ชอบคนที่ลักษณะแบบเจ้าชู้หรือแลดูแบบไม่ได้จริงใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเหมือน ลักษณะทีเล่นทีจริงอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในใจหรือว่ามีมีความ เหมือนขุ่นข้องหมองใจกับคนเก่าของเขาก็เลยมาสนิทสนมกับเราเป็นพิเศษทั้งที่จริงๆกับคนเก่าของเขาก็ยังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์อะไรกันประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ให้ดูดีๆนิดนึงแต่ว่ามีเกณฑ์ของอย่างที่บอกว่าคนโสดก็น่าจะมีเข้ามาได้เหมือนกันนะคะคนที่จะเข้ามาในเดือนนี้ถ้าเป็นผู้ชายจะค่อนข้างมี อ่าถ้าเป็นไพ่เหรียญคือจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริงจังในเรื่องการงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โอเคพอสมควรนะคะแล้วก็อ่ารูปร่างสูงนะคะผิวน่าจะกลางๆอาจจะมีสองแบบอาจจะมีทั้งขาวแล้วก็ทั้งค่อนไปทางคล้ำนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างทำงานหนักหรือว่า อ่ามีความลุยหรืออะไรอย่างนี้กับงานพอสมควรส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างอัธยาศัยหรือว่านิสัยใจคอดีเป็นคนที่เป็นกันเองค่ะคือดูมีความร่าเริงดูมีความเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะดูแบบว่า ดูแล้วเหมือนจะ มีความอ่อนโยนละมุนละไมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาก็จะมีมีจุดบางจุดที่แบบเป็น เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอะไรอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะว่าพอมันเป็นสามถ้วยแล้วบุคลิกมันอาจจะมีความหลากหลายในตัวเองอะค่ะอาจจะไม่ได้แบบไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งซะทั้งหมดคืออาจจะดูดูอ่อนหวานดูเซนซิทีฟแต่จริงๆแล้วเหมือนอ่าข้างในอาจจะเป็นคนที่แข็งแข็งกล้าหรือว่าแบบอ่าไม่ได้ยอมใครหรือข้างนอกอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งดูแบบดูไม่ยอมใครง่ายๆแต่ข้างในอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟอะไรแบบนี้ก็ได้มันจะมีความซับซ้อนอยู่ในตัวของคนคนนี้ที่เข้ามานะคะแต่ถือว่าก็เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีอะไรประมาณนี้ค่ะต่อมาอ่าเป็นสำหรับท่านที่มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ไพ่ของเราอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นไปในลักษณะของการ เหมือนใส่ใจกับคนในครอบครัวมากกว่าเพราะว่าไพ่สิบเหรียญใบแรกอ่ะคือมันเป็นลักษณะของการให้ความสำคัญกับญาติกับบุพการีกับพ่อแม่กับคนที่แบบว่าเราห่วงใยที่ไม่ใช่ออกแนวคนรักอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าคนที่เราชอบอยู่เราอาจจะยังไม่ได้ชอบเขามากมายนักมีเกณฑ์ของการที่จะชอบคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะเพราะคนเก่าอ่ะคือเราอาจจะมองเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไปไม่ถึงไหนหรือว่าเป็น การพัฒนาที่อยู่ในแง่ที่มัน มันไม่มั่นคงไม่เป็นไปตามอย่างที่หวังนักอะไรประมาณนี้เราเลยมีความรู้สึกอยากจะอ่าลองลองมองคนใหม่หรืออยากเปลี่ยนคนใหม่บ้างซึ่งเป็นความคิดที่ดีนะคะถ้าลองมองคนใหม่ลองเปลี่ยนดูอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจออะไรที่หลากหลายเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีเข้ามานะคะส่วนอ่า ถ้ายังชอบอยู่ยังอยากจะใช้ความพยายามกับคนคนนี้อยู่ก็ก็ทำได้ค่ะเราก็ยังมีไพ่ของความพยายามอยู่เพียงแค่จุดมุ่งหมายมันจะออกมาเป็นยังไงเขาอาจจะรอดูอยู่ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราแบบได้ลองไปแล้วมันไม่โอเคมันหนักและเหนื่อยมันแบบเขาไม่ได้สนใจเราจริงๆอันนี้อยากแนะนำให้หาคนใหม่ดีกว่าค่ะเพราะไพ่ของแบบ Ace of Wands มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะไพ่ใบต่อมามันเป็นไพ่แปดเหรียญมันคือการที่ทำอะไรได้ด้วยด้วยมือเราแล้วมันสำเร็จด้วยความแบบกล้าหาญด้วยความขยันขันแข็งของตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าได้ลองดูคนใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นการเปิดโลกทัศน์อะไรบางอย่างให้กับตัวเองได้ก้าวไปสู่แบบสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่แบบเติบโตกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็อยากให้ลองดูค่ะเพราะว่าเรามีเกณฑ์ของการที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงของเดือนเมษายนนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันอ่า ต่อมานะคะเป็นคนที่ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุความสัมพันธ์คือคุยคุยกันอยู่ ไพ่ใบแรกของเราเป็นไพ่ The Hangman มันมีอะไรบางอย่างนะคะที่ติดขัด ไม่ชอบมาพากลหรือว่าไม่เข้าใจกันอยู่อันนี้อยากให้ปรับความเข้าใจอยากให้คุยกันเยอะขึ้นนิดนึงคืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวหรือเปล่าเพราะว่าพอ The Hangman แล้วมันก็จบด้วยไพ่เจ็ดเหรียญเป็นการรอคอยสิ่งที่เราได้แบบ ก่อร่างสร้างมาอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือแทนที่ทำไมเราไม่คุยเราไม่ปรับตั้งแต่ตอนนี้เราจะไปคอยปรับในอนาคตที่มันแบบเกิดเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดแล้วทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเราเรารู้สึกไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบไม่โอเคอันนี้คือสามารถคุยได้นะคะเพราะจริงๆแล้วอะไพ่ตรงกลางมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเป็นไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ King of Cups นะคะคือ ความรักครั้งนี้มันสามารถที่จะระบุสถานะได้สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวไปถึงในระดับของการเป็นแฟนกันได้เลยนะคะคือ ทั้งสองคนน่ะมีความจริงใจให้แก่กันและกันมีความรู้สึกดีให้แก่กันและกันอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วแต่เพียงแค่มันมีบางสิ่งในใจอย่างที่บอกไปที่เราเหมือนไม่กล้าฟันธงหรือว่าไม่กล้าที่จะลงหลักปักฐานไม่กล้าที่จะทุ่มใจไปเต็มที่เพราะว่าบางนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นมันอยู่ในใจของเราแล้วเรายังไม่ได้รับการเคลียร์ซึ่งอันเนี้ยอยากจะให้ลองไปเคลียร์กันดูนะคะเพราะถ้าเคลียร์แล้วอ่ะพอไพ่ The Sun ตามมาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะค่ะมันโล่งอกมัน มันได้รับรู้ในสิ่งที่เราอยากรู้แล้ว แล้วคราวนี้ก็คือเปิดใจให้กันได้เต็มที่ สิ่งที่เรารอคอยมา มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะสมหวัง ได้คบหากัน ได้สานสัมพันธ์ ได้คุยกันแบบจริงจัง แล้วก็คบกันในฐานะแฟนอย่างที่เราต้องการอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้ามีอะไรขุ่นข้องหมองใจ ถ้ามีอะไรติดค้างอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเป็นเขา ถ้าคิดว่าตัวเราไม่ได้มี แต่ตัวเขามี ให้เปิดอกคุยไปเลยค่ะ ให้แบบเอ้ยถามเขาไปเลยว่าเขามีอะไร เขามีตรงไหนที่ไม่โอเคกับเรา บอกเรามาเลยนะตรงๆ เพราะว่าเราอยากจะให้ความรักครั้งนี้มันออกมาดี มันแบบเป็นไปในทิศทางที่ดี เราอยากจะเรียนรู้กับเขาจริงๆ อยากจะแบบเอ้ยให้แสดงตัวตนจริงๆของกันและกันออกมาได้เลย เราจะได้รู้ว่าเนี่ยใช่หรือเปล่า ทั้งสำหรับเราและสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ อืม พอได้ทำอย่างเงี้ย ได้จูนกัน ได้คุยกันแล้วอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่ดีมากๆที่จะเหมือนแบบได้ ได้เปิดอกคุยกันแล้วเห็นถึงความจริงใจของกันและกัน แล้วได้สานสัมพันธ์ ทำให้ความรักครั้งนี้มันดำเนินต่อไปได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูค่ะ ต่อมาสุดท้ายเป็นคู่รักนะคะ คนที่ตกลงตรงตกลงปลงใจคบกันเป็นแฟนแล้ว หรือว่าอ่า แต่งงานกันแล้ว สำหรับเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ของ มีเรื่องทำให้ไม่สบายใจนิดนึงนะคะ คือไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นไพ่ The Tower อาจจะถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าระหองระแหงกัน อาจจะเป็นด้วยคนอื่นที่เข้ามาหรือว่า อาอาจจะไม่ใช่มือที่สามซะทีเดียว อาจจะเป็นญาติพี่น้อง อาจจะเป็นคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาทำให้แบบความสัมพันธ์ของเราสองคนที่มันเคยดีอยู่อ่ะ มันเกิดการแบบไม่เข้าอกเข้าใจกันระหองระแหงกัน อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเกี่ยวกับการที่จะต้องไปช่วยเหลือญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นแบบว่าการที่เราต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันยุ่งยากวุ่นวาย โดยที่เราไม่ได้อยากจะเข้าไปวุ่นวายนะคะ พอมันเป็น King of Swords แล้วเนี่ย คืออุปสรรคมันค่อนข้างใหญ่ มันค่อนข้างที่จะทำให้เราลำบากใจ แต่ว่าเราก็เหมือนตกกระไดพลอยโจรได้ก้าวเข้าไปแล้ว เพราะว่าคนรักของเราเป็นคนก่อหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกแบบไม่โอเคไม่สบายใจ แล้วอาจจะถึงขั้นทะเลาะกันมีปากเสียงกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนมีคู่อยากให้คุยกันดีๆนิดนึง เพราะจริงๆแล้วแบบเออไพ่ไม่ดีมันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆ ไพ่ของความรักความโอเคต่อกันและกัน มันก็ยังมีอยู่ เรากับเขายังรักกันดี ยังมีความแบบห่วงใยใส่ใจ ไอ้ที่ทะเลาะกันบางครั้งก็มาจากความรักความหึงหวง หรือว่าแบบสิ่งที่เราจริงใจกับเขาเนี่ยแหละค่ะ เออ ซึ่งบางทีมันอาจจะมากไปน้อยไปอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ เพราะฉะนั้นพยายามปรับจูนกันให้ดีนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันมากเกินไปตึงเกินไปเครียดเกินไปบางทีมันก็ทำให้ความรักระหองระแหงได้เหมือนกัน มันไม่ได้เกิดจากใครหรอก มันเกิดจากความแบบเอาแต่ใจของตัวเราหรือตัวเขาหรือการที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ได้ยอมลงรอยให้แก่กันและกันเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ คือถ้าเดือนนี้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น มีโอกาสปรับความเข้าใจกันเยอะขึ้น ก็อยากให้ลองดูนะคะ ก่อนที่ความสัมพันธ์เรามันจะร้าวฉานหรือว่าแตกร้าวมากไปกว่านี้ เพราะยังไงความรักที่มีให้กันมันก็ยังอยู่ มันยังสามารถที่จะคุย สามารถที่จะแบบ ลองดูลองหาแนวทางที่จะปรับจูนกัน หาจุดกึ่งกลางระหว่างเรากับเขาว่าแบบมันควรจะมาเจอกันที่ตรงไหนเพื่อให้แบบความรักของเรามันดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคค่ะสำหรับไพ่ความรักของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายนขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบ อาจจะขอบคุณมากถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์ให้กันสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ